บันทึกธรรมชาติบันทึกโดยการรัตนจุลว้า วันนี้เพื่อนของเราเขาไปหาสัตว์ชนิดหนึ่งเขามีชื่อว่าหอยคลองแครงน้ำจืดนะครับเริ่มเลยนะครับ เริ่มจากเปลือกก่อนเปลือกนี่ก็จะเริ่มจากเป็นกลมๆก่อนนะครับ ตัวของเขานะครับก็จะมีเปลือกและ ตัว ทรงที่เปลือกเขาจะเป็นประมาณนี้ดูคล้ายๆกับ มะม่วงทุกคนรู้จักมะม่วงใช่ไหมครับผลมะม่วงนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วก็จะมีเกลียววนอยู่ตรงท้ายผลมะม่วง ครับมีประมาณสัก 2-3 ชั้น รูปทรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มีตัว ที่เขาเรียกว่าเท้า ยื่นออกมาจากด้านล่างเป็นแผ่นๆรูปทรงเป็นอิสระแล้วแต่ ลักษณะที่เราสังเกตเห็นนะครับเราสังเกตยังไงวาดอย่างนั้นนะครับ แล้วก็ด้านหน้าเขานะครับ ก็จะมีหนวดสองข้างยื่นออกมา ดูคล้ายเสาอากาศเลยนะครับ แล้วก็มีปากที่คล้ายๆงวงช้างแต่มันไม่เหมือนงวงช้างซะทีเดียวนะครับมันจะเป็น เนื้อที่ยื่น ขยับไปมาได้นะครับ ง่ายๆเห็นไหมครับไม่ยากเลยเราลงเส้น เราทำตามความถนัดนะครับเด็กๆใช้สีอย่างที่เราอยากทำเช่นสีไม้สีน้ำสีชอล์กอันนี้เป็นตัวอย่างให้เด็กๆไว้ศึกษานะครับ เอาละครับลงเส้นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลงสีอ่อนๆก่อนนิดนึง ที่ขอบตรงเท้าหรือตรงตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างออกไปทางขาวนวลๆเสร็จแล้วก็มาลงสีที่เปลือกนะครับ เปลือกเขามีสีน้ำตาลอ่อนๆเป็นเหลือสีเหลืองออกอำพันใสนะครับเอาสีเหลืองลงก่อนสีเหลืองออกน้ำตาลน้ำตาลลงก่อน เสร็จแล้วก็เริ่มสีส้มมาทำเป็นเงาด้านข้างนะครับ เอาละครับพอได้ลักษณะของเปลือกแล้วก็ใส่รายละเอียดที่เขามีอย่างก็คือจุดครับเขามีจุดตาม หนวดตามปากตามท้ายของตัวเขาแล้วก็ที่ขอบเปลือกนะครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัวเขาตอนนี้เขาไต่บนพื้นดินแล้วก็ใส่พื้นดินให้เขาสักนิดนึง ไม่ใช่พื้นดินเป็นพื้น ทรายปนเลนนะครับ วาดเป็นรูปเม็ดทรายช่วย เอาละครับแล้วก็ เขียนรายละเอียดที่เราได้ความรู้มานะครับขนาดจริงเขาเล็กนิดเดียวเองแค่ครึ่งเซนหรือ5 มิลนะครับ เราเขียนไป เปลือกมีสีเหลืองอำพัน แล้วก็ชื่อเขาคือ หอยคลองแครงน้ำจืดเอาละครับ ใครมีรายละเอียดมากกว่านี้ก็ จดบันทึกได้มากกว่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับเด็กๆบันทึกเป็นของเราสมุดเป็นของเราเราวาดไปตามที่เราต้องการเลยนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งนะครับขอให้สนุกกับการบันทึกทุกๆครั้งนะครับอย่าลืมนะครับเด็กๆ